เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Seven Knights Re:BIRTH นะครับผม เดี๋ยววันนี้จะพาไปลงในเรื่องของ raid นะครับ เราจะเริ่มไปฟาร์มวัวชั้น 12 กันเพื่อนๆนะครับ โอกาสที่ของเนี่ยจะได้มาค่อนข้างดีเลยนะ สำหรับนะครับรางวัลเนี่ยโบนัสนะครับยังคูณให้เพื่อนๆจนถึงวันที่ 30 เลยนะครับผม แล้วก็ดูของฮะนี่เห็นไหมถ้าเกิดว่าเราลงชั้นที่สูงขึ้นนะครับ โอกาสที่ drop นะครับ 3 จุดเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับแต่ถ้า 15 เลยเนี่ยเรียกว่านะครับดูนะฮะ 15 เนี่ยอาจจะเป็นอนาคตที่เราจะต้องไปกันนะครับ แต่ผมบอกเลยนะว่าใครที่ลง 10 แบบชิวๆพาเด็กตัวนึงไปฟาร์มเวลนะครับพาเด็ก 2 ตัวไปฟาร์มเวลคุณขึ้นมา 11 นะครับ คนละโลกเลย <laughs> ยิ่ง 12 นี่โอ้โหเรียกว่าโลกหน้าเลยนะ แต่ว่านะครับผลตอบแทนมันคุ้มค่าและนะครับวันนี้เนี่ย วันที่ 18 เนาะ วันที่ 18 เพราะว่ากิจกรรมมันเพิ่งมานะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเราฟาร์มชั้นที่สูงกว่าได้ไหวนะครับ ในเรื่องของของเนี่ยที่เราจะได้เนาะมันก็ยิ่งดีขึ้นไปอีกเพราะว่ามันจะมีคูณได้20 ชิ้นนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการจัดทีมกันนะครับและวิธีการเล่นชั้นที่ 12 กัน ซึ่ง 12 เนี่ยเราจะนะครับไม่เล่นหลัง 1 เอสปาด้าแล้วนะมันเคลียร์ลูกน้องไม่ไหวครับ เราจะเล่นเป็นแผนนี้ครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆอัพแผนนี้ด้วยนะหน้า 3 หลัง 2 ครับคือแถวหลังเนี่ยนะครับจะได้ในส่วนของพลังโจมตี 21% แถวหน้าจะได้พลังป้องกัน 14 ซึ่งมันจะเบากว่าแผนแรกเนาะแผนเอสปาด้าจะยิงเบาลงนะครับแผนนี้พลังโจมตีจะอยู่ที่ 42 เห็นไหมแต่ว่าพลังป้องกันแถวหน้ามันอยู่แค่ 10 คือถ้าเดซี่มันอยู่แถวหน้าครับมันปาไม่ตายเนี่ยคุณดูเห็นไหมพลังป้องกันนะยืนอย่างเงี้ยพลังป้องกันก็คือถึกขึ้นแล้วก็สามารถที่แบบมี damage เพิ่มขึ้นนะครับแต่ข้อเสียคือเอสปาด้ายิงเบาลงนะครับเดี๋ยวไปดูของทีละตัวกันก่อนนะว่าแถวหน้าเนี่ยใส่อะไรบ้างเนาะนะครับ คารอนครับผมนะคารอนเนี่ยเรียกว่านะครับใส่บล็อก นะครับอันนี้ใส่เป็นพลังโจมตีเนาะนะครับและก็ใส่เป็นพลังโจมตีลดความเสียหายถามว่าทำไมต้องใส่แบบนี้พี่ทำไมพี่ไม่ใส่เลือดนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมต้องใส่แบบนี้นะครับโดยปกติเนี่ย ในส่วนของ คารอนนะครับเขาจะไม่เหมือนตัวฮิวตัวอื่นตัวฮิวตัวอื่นเขาจะฮิวตามอะไรลีน่าฮิวแรงตามเลือดยูอีฮิวแรงตามเลือดแต่ว่าคารอนนะครับเขาจะฮิวแรงตาม นี่ฮะพลังเวทนะครับฉะนั้นเนี่ยต้องใส่เป็นพลังโจมตีนะถ้าเกิดจะเอาแรงๆนะครับเห็นไหมฟื้นฟูปริมาณนะครับ HP เพิ่มเป็นนะครับ 125% ของพลังโจมตีเวทฉะนั้นเนี่ย พลังโจมตีเวท 2,800 นะครับก็จะฮิวแรงนะฉะนั้นเนี่ยใส่บล็อกนะครับแล้วก็พลังโจมตี3ช่องลดความเสียหายนะฮะเห็นไหมออฟลองเป็นพลังโจมตีอีกนะครับ แหวนถ้ามีเงินก็ตีบวกนะมันจะเพิ่ม stat ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับอัพ skill ได้ไหมอัพ skill ได้ใครมีหินเหลืออัพได้เลยนะครับตัวต่อมาลีน่าครับผมนะลีน่าอัพไปเต็มทุก skill เลยยิ่งดีเป็นตัว key หลักที่ใช้งานได้บ่อยแล้วก็เยอะที่สุดนะครับ skill นี้ตีแล้วฮิวด้วยนะถ้าเกิดว่าคุณอัพเต็มนะครับ skill นี้ก็เรียกว่าฮิวแรงขึ้นเนาะและ skill นี้ครับผมเพื่อนๆนะถ้าเป็น C6 นะครับนี่ C6 ในเรื่องของเปลี่ยนแปลงเป้าหมายนะครับเนี่ยในเรื่องของลดพลังป้องกันอาจจะเป็น41เลยนะแต่ว่า นะครับเราเอามาในดันวัว วัวมันไม่มีเกาะอยู่แล้วนะครับฉะนั้นไม่มีผลอะไรนะแต่ว่าที่อื่นมันมีผลไงเนาะ อย่างในส่วนของไฮด้าเนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้าไฮด้าเนี่ยบอกเลยว่าสำคัญมากๆนะครับและ อันนี้ครับ เพิ่ม critical นะฮะของก็จะประมาณนี้นะครับเป็น HP เห็นไหมอันนี้จะเป็น HP นะครับเซตบล็อกนะครับ HP หมดเลยก็จะได้ฮิวแรงๆเนาะ ตัวต่อมาครับสำคัญเหมือนกันนะบิจิตนะครับอันนี้คือดวงดีมากนะ ID ของคุณปรินนะฮะ ID ผมเนี่ยทุกคนมันลงอันนี้นี่มันลงอันนี้ก่อนอันนี้อันนี้และอันนี้โคตรเปลืองหินเลย คือถ้าเกิดใครอัพ skill นี้ลงอันเดียวพอเลยนะจบเลยนะครับที่เหลือจะได้ไปกระจายอัพอันอื่นนะครับหลักๆเราคือต้องการเพิ่มจุดอ่อนตรงนี้ครับ อันนี้ใส่เป็นพลังป้องกันนะครับพลังป้องกันและบล็อกแล้วก็บล็อกนะครับแนะนำว่าป้องกันป้องกันบล็อกบล็อกนะถามว่าทำไมถึงใส่แบบนี้นะครับเราจะเอาไปลงไฮด้าด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่จะตีปราสาทคุณไป preset save เซตนี้ไว้แล้วก็ใส่เป็นสาย crit dam นะจะทำให้ตีปราสาท ทำ damage จาก skill นี้ได้ครับผม ของผมน่าจะตีปราสาทแรงนะผมอัพ skill จนเต็มคิดดูดิ <laughs> ต่อมาครับผมนะเดซี่นะครับทำหน้าที่เคลียร์ลูกน้องนะฮะ เดซี่เนี่ยแนะนำว่า ถ้าเป็นไปได้อัพ skill นี้ครับมันจะเพิ่มพลังโจมตีเวทอีก3เป็น 33% นะ เนี่ยครับ ก็จะดีขึ้นนะฮะและความเสี่ยงเพิ่มขึ้นเป็น155จาก130เป็น155จากเพิ่มเวท100เพิ่มเวท27เป็น33ทำให้นะครับเอสปาด้าเรายิงแรงขึ้นด้วยนะครับผมอัพ skill นี้เต็มมันเดียวพอแต่ถ้าซวยแบบผมก็อาจจะลงหมดแต่นี่ผมยังไม่ได้อัพมันเนี่ยนะหินไม่พอครับอันนี้ใส่เป็น cri นะครับแล้วก็ cri นะครับเดซี่เป็นหนึ่งตัวที่ต้องการความเสถียรในการปาพัดนะครับฉะนั้นเนี่ย cri กับ crit dam ก็ได้ cri คุณต้องเกือบ100นะครับตัวนี้ทำ cri 100เนาะ นะครับแล้วก็เป็นลดความเสียหายกับพลังโจมตีถ้าไม่ลดถามว่ายืนไหวไหมอาจจะยืนไม่ไหวนะครับฉะนั้นเนี่ย เน้นเป็น cri นะฮะแล้วก็ cri นะครับออฟลองเนี่ยพยายามหาที่มันมี damage เนาะแล้วก็พลังโจมตีนะครับและแหวนเพิ่ม cri ไปนะ cri จะได้ล้นนะครับไม่งั้น ไม่อย่างนั้นเนี่ยเกม Seven Knights ไม่เหมือน Summoner War นะเอ้ยเหมือนกัน <laughs> เหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือ99ก็ไม่ cri นะบางทีนะมันจะเป็นจังหวะที่ไม่ cri ได้นะครับ เหมือนกันตรงนี้แหละเจ๊ก็จะบอกว่าไม่เหมือนต่อมาเอสปาด้านะครับผมเอสปาด้าจะเอาให้แรงอัพ skill นะครับอัพ skill ให้เต็มเนาะนะฮะอันนี้ก็มีผลในเวลาที่มันตีปกตินะครับเรื่องของ speed เนี่ยถ้า speed สูงนะครับเวลาที่ตัวเร็วๆมันจะสูงออกมายิงธรรมดานะครับก็คือ skill นี่แหละก็มีผลนิดนึงนะครับนี่ skill อัพให้เต็มเลย อันนี้นะครับต้องบอกว่าเอสปาด้าถ้าคุณตีวัวนะครับแนะนำให้ใส่เป็นเซตฟาร์มบอสนะครับเพราะว่าอะไร ในเรื่องของเซตคีย์มันจะลดเกาะฝั่งตรงข้ามนะครับลดเกาะศัตรูซึ่ง วัวมันไม่มีเกาะนะฮะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่แรงเท่าเซตนี้ครับผมนะเซตนี้นี่คือแรงเลยครับเนี่ยเป็นความเสียหาย cri นะครับผมและก็ความเสียหาย cri นะ2ช่องเลยนะครับ อันนี้ก็ใส่เป็นพลังโจมตีและก็พลังโจมตีนะครับ cri rate นะครับทำอยู่ที่60นะเพราะลูกน้องตายเนาะถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็นี่ใส่แหวนเจาะเพิ่มเข้าไปครับก็จะ60พอดี และนะครับโน้ตนะฮะ โน้ตอันนี้นะครับ เป็น5ดาวบวกเป็น6ดาวบวก5เนาะนะครับจะได้พลังโจมตีเวท17นะครับอันนี้ทำเผื่อไว้ได้เลยนะใครที่จะฟาร์มใช้โน้ตยาวๆนะ และนะครับใครที่อัพสัตว์เลี้ยงจนถึง6ดาวคุณจะได้ความสนิทสนมมาเราสามารถไปเสริมศักยภาพตรงนี้ได้ครับอันนี้เสริมอีก8ก็คือแรงจัดเลยนะอ่ะเดี๋ยวไปดูการตั้ง skill นะครับตั้ง skill เราจะตั้งที่แน่นอนนะเดซี่ก่อน1นะฮะเดซี่1นะครับบิกิต buff 2จากนั้นนะครับเราจะยิงล่างของเอปาด้าก่อนนะครับแล้วก็ยิงบนเอปาด้านะ loop มันจะเป็นประมาณนี้นะครับใครที่เล่นตั้งแต่เซตตั้งแต่ชั้น10มาเนี่ย loop แบบนี้เลยนะครับพอ5เนี่ยนะครับ5เนี่ยถ้าเกิดเราไหวนะถ้าเกิดเราไหว5เป็น buff ไปเลยก็ได้ครับแต่ถ้าเกิดใครไม่ไหว5แวะมา heal แล้ว6ค่อยเป็น buff ครับผมแล้วเราก็เซตไว้7นะฮะเป็น heal ใหญ่แล้วก็8เนี่ย เผื่อว่าจังหวะ wave สุดท้ายในการยิงวนไปวนมาเนี่ยนะครับมันเหลือเลือดติ่งนึงเนี่ยเราก็สามารถใช้พัด skill ล่างเคลียร์ได้อะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับอ่ะสัก เท่าไหร่ดี2รอบแล้วกันเนาะไปครับผม คลิปจะได้ไม่ยาวจนเกินไปนะครับอันนี้ยิงหลายรอบนะผมขออนุญาตไม่กดมือนะใครที่สงสัยนะพี่ทำไมถึงจะผ่านนะครับอ่ะก็ต้องมากดมือรอบหนึ่งจากนั้นเนี่ยนะครับเราสามารถตั้งค่า skill แบบเมื่อตะกี้ได้เลย มาครับผม วัวดำนะ <laughs> ปกติเจอแต่วัวแดงอันนี้วัวดำนะทุกคนนะเห็นไหมลูกน้องครับมาแล้วควงมาแล้วนะฮะนี่เดซี่ครับผมปาเข้าไปครับโป๊กก็ให้ แต่ถ้าชั้นสูงกว่านี้นะครับ13 14เนี่ยแนะนำ skill เดซี่ ปาพัดเต็มเถอะมันจะได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ยิงแรงขึ้นด้วย นะ loop จะประมาณนี้เดี๋ยวเราจะ buff นะครับนี่จุดอ่อนฮะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะยิงครับผม คือแผนเนี้ย comp เนี้ยนะครับเราสามารถ buff รีน่าก่อนแล้วค่อย heal ได้นะครับเพราะว่าอะไรครับ มันถึกขึ้นแถวหน้ามันถึกขึ้นนะครับเพราะว่ายืนหน้า3เนาะแต่ว่าหลังเนี่ย damage จะเบาลงถ้าเป็นหน้า4เนี่ยคุณจะต้องนะครับ heal ก่อนแล้วค่อย buff นะอันนี้จุดสำคัญนะครับ เดี๋ยวดู damage กันครับผม damage หลัง2ยิงเป็นไงบ้างครับผมปุ้งโอ้โหล้านสี่ก็เอาเรื่องอยู่นะ ครับ ID ไม่ได้เวอร์มากนะทุกคนเอสปาได้ยัง C4 อยู่นะ นะครับอันนี้ buff ก่อนนะนี่ครับผมแล้วเดี๋ยวเรา heal นะครับ พอเรา heal เสร็จเนี่ย กระบวนการต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของ ลูกน้องวนมาอีกรอบหนึ่งนะครับเราก็จะปาอีกรอบหนึ่งอ่ะเราก็ฮิวครับผมนี่ฮิวแรงฮะเพราะว่าแรงตาม HP ไง อันนี้ครับจังหวะนี้เดี๋ยวบอสจะเรียกลูกน้องออกมานะครับปึ๊บมาให้เรียบร้อยครับผมจากนั้นเดซี่เราจะปาพัดครับ ไปแล้วฮะเดซี่ พลังแห่ง S ครับผมโอ้โหคีทุกดอกเพราะว่าคีล้นไงคีร้อยนะไม่นะอยากทำเดซี่แบบปาเคลียร์หมดคีร้อยนะครับ แล้วก็ยิงล่างครับผมนี่นะฮะ อันนี้คือติดคีไม่ติดจุดอ่อนนะเมื่อสักครู่นะครับสัญลักษณ์จะเป็น ถ้าจุดอ่อนมันจะมีวงกลมนะครับเผื่อว่าอันนี้คือติดคีติดจุดอ่อนด้วยนะครับแล้วก็ บุ้งเข้าไปให้ครับอันนี้ติดคีแต่ไม่ติดจุดอ่อนนะครับตีเข้าไปครับเดี๋ยวเราจะยิงอีกรอบนึงนะฮะ เนี่ยข้อเสียของทีมนี้คือ หน้าหลัง2เนี่ย damage จะไม่ล้นนะ2รอบไม่จบนะครับแต่ว่ายืนไหวเราไม่เน้นนะ เราไม่ได้เน้นแบบว่าเฮ้ยต้อง จบไวเนาะนะ speed farm ขนาดนั้นเราแบบ สายเติมน้อยฮะถ้าเกิดใครสายฟรีอาจจะยังอยู่10ไปก่อนก็ได้นะครับเนาะดูเป็นแนวทางไว้ก่อน หรือคุณอาจจะเปลี่ยนจากสายฟรีเป็นสายเติมสายเติมน้อยก็ได้นะมันจะช่วยให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นสนุกขึ้นนะ แต่ของผมเนี่ยก็เติมนะเติมระดับเริ่มระดับหนึ่งแล้วนะ <laughs> เริ่มไม่น้อยแล้วนะ เริ่มไม่น้อยแล้วแต่ก็ยังเกลืออยู่นะฮะ นี่ครับผมมาแล้วนะเสกลูกน้องออกมาแบบนี้ฮะ ควงกระบองมาแบบนี้ครับแล้วยังไงจังหวะนี้ครับผมปาพัดไปอีกรอบฮะ ปุ้งนะเห็นไหมเคลียร์หมด อันนี้คือเป็นทีมที่แบบเสถียรนะฉะนั้นเนี่ยนะครับในเรื่องของการทำคีย์ผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆนะลองทำตัวแถวหน้าให้ยืนให้ไหวแล้วก็ตัว
ของเทพเจ้า
มอนเนี่ยนะพยายามทำคีย์นะครับอ้าว อ๋อนะฮะ <laughs> อันนี้ยัง skill ล่างอยู่นะเดี๋ยวดู skill บนนะครับ skill บนมันจะยิงแรงมาก มาแล้วครับ3ยิงนะทุกคนปุ้งนะฮะร้าน3นะ
ปีศาจต้องตายเท่านั้น
อ่ะอันนี้ของเห็นไหม เราจะได้นะครับ2ชิ้นนะลงชั้น12เนี่ยเราจะเสีย12แกก็จริงแต่เราจะได้2ชิ้นนะครับ2ชิ้นเป็นอย่างน้อยมีโอกาสได้3ด้วยนะ แต่ถ้า15เนี่ยจะได้ลุ้นเยอะกว่าแล้วก็ออฟจะสวยกว่านะ15เนี่ยจะเป็น3ออฟอยู่แล้วนะครับก็คือ เป็นในเรื่องของอนาคตที่เราวางแผนไว้นะครับอาจจะใช้เวลาอีก 1-2 เดือนในการที่เราจะข้ามไปนะเพราะว่านี่เราเพิ่งเล่นได้เดือนเดียวนะครับ ชั้น12 ID ผมเองก็ยังฟาร์มไม่ไหวครับตอนนี้เงินหมด ฉะนั้นไปไถด่านเยอะๆนะ ใครที่ยังติดฟาร์มอยู่1-1เล่นชิวๆอะนะครับเริ่มจริงจังได้นะเริ่มจริงจังได้เริ่มไป6-1ไปฟาร์ม6-1 11 12-1นะครับ เงินคุณจะเหลือเยอะเพราะว่า ID ของคุณแบงค์เนี่ยเขาขออภัย ID คุณปินเนี่ยนะครับเขาไปก่อนผมค่อนข้างเยอะนะ
ที่ของแก
ผมยัง1-1อยู่เลยครับไป12แล้ว จนผมโอเค ผมหาเวลาไปไถด่านตามก็ได้นะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะต้องฟาร์มสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ แล้วผมก็จะทำประมาณนี้ผมก็เลยเอามาทำเป็นแนวทางให้เพื่อนๆดูว่าเนี่ยเราสามารถบริหารจัดการได้นะโดยการที่เราสามารถทำ เนี่ย นะครับของฟาร์มวัวไว้เรื่อยๆเลย เตรียมขึ้น12นะครับโดยที่เราอาจจะต้องไปฟาร์มด่านที่มันไกลขึ้นเพื่อหาเงินแล้วก็มีเงินเยอะๆนะครับเพื่อมาทำของ ให้แน่นขึ้นนะฮะ อาจจะต้องใช้เวลานะครับแต่บอกเลยว่าทำแล้วคุ้มค่าแน่นอนฮะ นะครับผม นี่ฮะวัวมาอีกรอบฮะเรา3รอบนะไม่เป็นนะชิวๆนะฮะ คนดูบอกชิวหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> แต่ผมชิวไว้ละ ไปครับปุ้งนะฮะ ชอบคียังไงคีทุกดอกฮะเพราะคีร้อยไง ไม่ต้องแรงเวอร์นะแต่ขอคีร้อยนะเพื่อนๆนะ
ในนามของเทพเจ้า
นี่ครับวัวดำวัวดำนี่วัวดำฮะโอ้โหโดนเข้าไป
กำจัดปีศาจ
มันดำหมดเลยนะมังกรก็ดำนะวัวก็ดำ ไฮด้าก็ดำนะฮะ ดุดันเหลือเกิน เอาละครับผมทุบมาแล้วฮะจังหวะนี้ ยังไงสิ นี่ครับ buff ไปก่อนเนี่ย loop มันจะวนอยู่ประมาณเนี่ยครับเดี๋ยวจบแล้วตอนนี้ผมพาไปดูการตั้ง loop อีกรอบหนึ่งนะเผื่อว่าใครสงสัยในเรื่องของการตั้ง skill นะครับ นี่ครับคารอนฮิวครับผมนี่ฮิวแรงตามพลังเวทเห็นไหม ฮิวแรงถ้าเกิดใครใส่ HP มันจะฮิวไม่แรงไงฉะนั้นนะครับต้องไปเปลี่ยนนะ ถ้าอยากฮิวแรงๆนะครับ
อยากลองดีใช่ไหม
มาแล้วครับผมเลี้ยงลูกน้องมาอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเราปาพัดนะครับ เห็นเลือดแค่นี้นี่ก็ยิงนานเหมือนกันนะทุกคนนะ เลือดเหลืออยู่ติ่งหนึ่งนี่คือแบบโอ้โหโคตรเอาเรื่องอะจริง เหมือนหลอดหลังมันอ้วนมากนะ <laughs> ยิงไปยิงแทบไม่เข้าเลย
จงกลับไปในที่ของแกซะ
ถ้านะครับกรณีที่เรานั่งจ้องอยู่เนี่ยนะครับอย่าง skill ลีน่ากับ skill เอสปาด้าเนี่ย ใครจะถึงก่อนใช่ไหมต้องบอกว่า skill ไหนที่เราตั้งอันดับก่อนนะมันจะถึงก่อนนะครับฉะนั้นมันก็เลยมาเอสปาด้าก่อนนี่ครับผมเรียบร้อยฮะ
เสียงรบกวนหายไปได้สักที
เป็นไงบ้างเพื่อนๆ โอ้โหได้ไปทั้งหมด4ชิ้นนะครับนี่ เห็นไหม3 orb นะครับพลังป้องกันต้านทานผลคิดว่าได้ใช้ไหม ยากนะใช้ยากอยู่นะอันนี้เข้าเป้านะครับ เนี่ย HP อันนี้ป้องกันนะครับก็ อันนี้ก็อาจจะพอได้ใช้แต่ก็น่าจะไม่ใช้เอาไม่สวยเนาะนะครับ การลง12ประมาณนี้นะครับก็ถ้าเพื่อนๆที่ชอบคลิปแบบนี้ฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม